ครับสวัสดีครับผมบ่าวโยคนไทบ้านนะครับผม มาเบิ่งเบิ่งดึงกับปลาสวายครับผม โอ้เบ็ดกงแห้งครับ โอ้ปืนยิงเลยบ่ โอ้ขึ้นฮอดฟังแล้ว ฮอดฟังแล้วครับขึ้นฮอดฟังแล้วปืนยิงแล้ว ยิงเขาบ่ครับผม นั่งนี่ก็ไปครับ โอ้นี่ครับ เขามาไก่ฟังแล้วเขามาไก่ฟังแล้วยิงแล้วยิงแล้ว โอ้ได้แล้วครับพอได้แล้ว โอ้สวายครับสวาย โลใส่ประมาณแปดโลนะมั้งครับ
ดูเนี่ยในกอง
โอ้ย เดี๋ยวมาเบิ่งครับใส่มันจักโลครับ กำลังขึ้นมาครับ มันคือบ่มาถือแหเฮานี่วะ
เออ
คือบ่มาถือแหเฮานี่
โอ้ยยังไม่ถึงครับ ไม่ไม่ไม่
โอ้ ยังอยู่ว่าทางนี้ยังโอ้ย เบ็ดกล่อง โอ้ผลงานครับ เอ๊ะมันจะตัวสี่
เอา เอาน้ำ เอาเพิ่มพลัง น้ำเย็น
น้ำเติมมาแล้ว
เติมมาแล้ว
สี่ตัวแล้วครับนี่ โอ้ นี่เลือดกุ้ง
ถ้าจับดอกปืนน่ะจับตะขอดีกว่า
เนี่ย บอกว่ามาถือขั้นเดี๋ยวไปจัดการเอง
โอ้โห ยิงเจ้าเจ้าอังมาถืออยู่
เรื่องดังโดน
โอ้ย ว่าสิซื้อว่าได้ซื้อดอกว่าแม่น เดี๋ยวตาใส่เดี๋ยวใส่บ่เป็น
ครับครับ
เลี้ยงใส่อันมันมันมาทางทองเนาะเลี้ยงใส่ทองมันเลยเลี้ยงเพื่ออยู่ดิว่าถือ
สี่ตัวครับ ปลาครอบครัวจน
นั่นปะ
อาบน้ำมานี่ครับรถลงหลายเติบอยู่ครับ ยึดเนื้อลง ภาพสัญญาเนี่ยครับผม
ตั้งฮะ ลอยกำใจถึงพวก
เพิ่มมาอีกตัวนะครับเลย
ร้อยกรัม
ห้าร้อย
นั่นเห็นบ่เขาว่าแล้วมันสูสีกันยังวะ น้อยก็บ่เกินสองสองสามโลบาท วันสิบสาม สิบสอง
วันใส่ดิสิบสองเลยเนาะ
ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆ
แน่นอนครับ
อันนี้แก๊สแก๊สถึงนะครับนี่
โอ้ร้อยถูกนะเนี่ย สองร้อยกว่าถูกแล้วไม่ใช่ร้อยถูก นี่ พวกไปอีกแล้ว
สวยงามสวยงาม
โอ้ยขึ้นไล่ตื้อย่าง อ๋อเลี้ยงเลี้ยงเนื้อจะไปล้อมตะกัวอยู่ด้วยย่ามปลาเถื่อ ย่ามปลาถึง
แน่นอนเหรอสองตัว
มาดิ กลับก่อนเด้อ ครับครับครับ ครับพี่ท่านกลับก่อน
พอหลังเลย
วันนี้ผมไม่เล่นเป็นไม่ดื่มไหมไม่ดื่มไม่ดื่ม ผม ผมดูดแต่นม กินแต่นม
หากมันบอกขึ้นน้ำไม่ได้บ่เห็น ไล่สายไปเห็นตั้งน้องเบียบพวกเขาจุ่มมันไปเลย
วันนี้พี่ไม่เล่นนะเจ๊ครับครับ
โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้สักนิดผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวโยคนไทบ้านนั่นเลยครับผม มีอัปเดตล่าสุดวันที่ สิบ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม อยู่เขื่อนหนองหวายครับอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นคือเก่าแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ